ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวจิราพร ฤทธิ์เลิศ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหัวนาแหลม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เลยเขตสาม ขอนำเสนอข้อมูลประวัติส่วนตัว การปฏิบัติการสอน งานที่ได้รับมอบหมายพิเศษ และการปฏิบัติตน การปฏิบัติงาน ดังนี้ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวจิราพร ฤทธิ์เลิศ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ภูมิลำเนา อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ประวัติการเข้ารับราชการ ข้าพเจ้าเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย เลขที่คำสั่ง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด โรงเรียนบ้านหัวนาแหลม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เลย เขตสาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านด่านซ้าย ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนอนุบาลด่านซ้าย จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์ สาขา ภาษาอังกฤษธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ การปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบ คือ กิจกรรมลูกเสือ รวมชั่วโมงการสอนต่อสัปดาห์ จำนวน สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอง คณะกรรมการจัดกิจกรรมประชาธิปไตย สาม คณะกรรมการเวรประจำวัน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ เวรรักษาการ ประจำสถานที่ราชการ ห้า คณะกรรมการระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หก คณะกรรมการกิจกรรมอาหารกลางวัน เจ็ด คณะกรรมการจัดกิจกรรมลูกเสือ ประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสอง แปด คณะกรรมการแข่งขันกีฬาระดับกลุ่ม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตลอดระยะเวลาการเข้ารับราชการ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบ ข้อบังคับ ปฏิบัติตามคำสั่ง แต่งกายสะอาด สุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบวินัยทางราชการ รวมทั้งเข้าสอน หรือการปฏิบัติกิจกรรมอื่น ๆ ด้วยกริยาที่อ่อนน้อมถ่อมตน ใช้วาจาสุภาพ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เพื่อให้งานทุกงานบรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ด้วยการทำบุญใส่บาตรทุกครั้งในวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาตามโอกาสที่เหมาะสมอยู่เสมอ และร่วมสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของไทยอยู่เสมอ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรักและศรัทธาต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ การดำรงชีวิตพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า รู้จักประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความเสมอภาค และความเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรักและภูมิใจในวิชาชีพ และมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับในสังคม ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ออกแบบการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศชั้นเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน โดยตกแต่งห้องเรียนให้สวยงาม ส่งเสริมความสะอาดของห้องเรียน สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ความเอื้ออาทรของครูต่อนักเรียน จัดโต๊ะให้เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นอกจากนี้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และช่วยเหลือตามสภาพจริง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน และอบรมเชิงปฏิบัติการทุกครั้งตามโอกาส การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจ ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ให้ความร่วมมือ และความช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย จากงานบริหารทั่วไป งานวิชาการ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานต่างๆเหล่านั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษา และได้เผยแพร่ผลงาน สื่อการสอน และการจัดการเรียนการสอน ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาประเมิน กลั่นกรอง ตรวจสอบข้อมูล เอกสารหลักฐานในการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านางสาวจิราพร ฤทธิ์เลิศ ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ